วิธีแก้อกหัก อยากลืมแฟนเก่าคือเรื่องนี้ครูคอม อธิบาย นะครับปีนี้เข้าปีที่6นะครับสำหรับคนที่อยากลืมแฟนเก่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยอธิบาย process ทั้งหมดไว้ในคอร์สปลดล็อกอกหักนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากลงลึกรายละเอียดนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะบอกคือ1ครับถ้าอยากลืมแฟนเก่าหรือการที่เราตั้งโจทย์ของการลืมแฟนเก่า1คือคุณคิดผิดครับ นะครับ สมองมันมีหน้าที่จำ สมองมีหน้าที่ประมวลผล สมองไม่มีหน้าที่เอ้ยนะครับมันไม่เหมือนกับโทรศัพท์มือถือนะครับเอ้ยฉันรู้สึกว่าเนี่ยภาพนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าฉันไม่ชอบอะนะครับแล้วก็กดนะครับ delete ครับกดเข้าไปที่ถังขยะแล้วก็ delete ครับ ความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ เท่านี้คุณอยากที่จะหายอกหักคุณต้องยอมรับก่อนว่า1สมองมันมีหน้าที่จำนะครับ2ถ้าเกิดว่าอ้าวถ้าสมองมีหน้าที่จำแสดงว่าเราจะอยู่กับความทรงจำนี้อย่างไรไม่ให้เจ็บปวดต่างหาก นะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหาวิธีการลืมโดยอะไรครับ เก็บข้าวของของเขาเนี่ย เอาไปเผา นะครับหรือว่าส่องเสื้อผ้าของมันเนี่ย เอาให้มันคืนไปนะครับหรือ บล็อกแฟนเก่าออกไปเลยนะครับนั่นคือวิธีการแก้ที่ดีที่สุดแต่ปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่าวันนี้เราบล็อกเขาจริง แต่ก็ไปสร้างอีก account หนึ่งเพื่อไปส่อง คำถามคือนี่คุณทำเพื่ออะไรครับนะครับ บล็อกไม่อยากเห็น แต่สร้างอีกบัญชีหนึ่งเพื่อไปแอบดู คำถามคือคุณจะลืมแฟนเก่าได้กี่โมงครับ เพราะงั้นเนี่ยอย่าคาดหวัง การลืมแฟนเก่าแฟนเก่าเป็นหนึ่งบทเรียนที่ทำให้คุณเติบโตมากขึ้น แฟนเก่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้คุณเข้าใจความรักความสัมพันธ์มากขึ้นเพราะงั้นเนี่ยไอ้วิธีการคือจะอยู่อย่างไรไม่ให้เจ็บปวดกับความทรงจำที่เกิดขึ้น หนึ่งในนั้นก็เลยครับอย่า เอาเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต มาเล่าใหม่ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเพราะอะไรครับพอคุณยิ่งเล่าถึงอดีตเจ็บปวดมากเท่าไหร่เขาทำกับเราแย่มากเท่าไหร่เล่ามากเท่าไหร่คุณจะยิ่งเก่งพอคุณยิ่งเก่งคุณจะยิ่งจำมันได้มากขึ้น พอคุณยิ่งจำมันได้มากขึ้นคุณจะเอามันออกจากหัวไม่ได้อีกแล้วครับ สองครับ คือคุณต้องเลือกมอง สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ในฐานะของนายสถานการณ์ไม่ใช่ในฐานะของเหยื่อหลายคนไม่คิดเนี่ยครูคอมขาเนี่ยมันเข้ามาหลอกฟันหนูค่ะเนี่ยหนูทนไม่ได้หนูเจ็บปวดใจเนี่ยมันเข้ามาหลอกฟันหนูค่ะครูคอมบอกว่าคุณต้องคิดใหม่ครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวมาหลอกฟันเราเราก็หลอกฟันมันเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับนะครับไอ้จังหวะที่มันฟันเราเราฟินไม่ใช่เหรอครับนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ได้ฟันมันเหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยมองแบบวินวินดิ นะครับอย่ามองว่าเออเนี่ยหนูเสียผลประโยชน์ไม่ใช่นะ คิดกลับกันครับเพราะอะไรครับเคยมีคนมาปรึกษาครูคอมเรื่องนี้นะครับแล้วเขา hurt นะครับรู้สึกว่าเฮ้ยเดินหน้าต่อไม่ได้นะครับอยู่ๆเขาก็บล็อกไปนะครับคือ มีอะไรกันต่างๆพวกนี้ผมก็บอกว่าเนี่ย คืออย่ามองว่าสิ่งที่ตัวเองเสีย ก็มองในจุดที่ตัวเองได้บ้างนะครับเพราะงั้นเนี่ย อะไรก็ตามแต่ที่เรามองแต่จุดที่เสียหรือเสียเปรียบ คุณก็จะรู้สึกว่าเศร้าครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตระหนักถึงไอ้สิ่งที่เราได้ คุณก็จะรู้สึกดีมากขึ้นเพราะงั้นเนี่ยมองครับว่าเอ้ยมันมีประสบการณ์อะไรบ้าง ในด้านดีของสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะครับมันมีบทเรียนอะไรบ้างในด้านดีในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือคุณต้อง balance ความรู้สึกของตนเองนะครับคนที่ อกหักและออกมาไม่ได้คือมองแต่ส่วนที่ตัวเองเสีย แต่ไม่เคยมองไอ้ส่วนที่ตัวเองได้ และอีกอย่างคือ คนอกหักส่วนใหญ่จะนอนดึก พอนอนดึกเกิดอะไรขึ้นครับ เวลาตื่นเช้ามาคุณจะ energy ตกหรือพลังงานตก พอพลังงานตกมีใครมาสะกิดต่อมคุณนิดเดียวคุณจะร้องไห้ได้ง่ายรวมถึงสภาวะอารมณ์ของเราจะไม่เสถียรเนื่องจากว่าร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะงี้มันเลยทำให้คุณฟุ้งซ่านมากขึ้นครับ นะครับคนอกหักก็จะเริ่มไถฟีดแล้วก็ส่องแฟนเก่าพอส่องแฟนเก่าก็เอ้ยเขากินหรูอยู่ดีนี่ดูเขามีความสุขจังเลยรู้สึกเศร้าอีกครับ นะครับในคอร์สปลดล็อกอกหักจะสอนวิธีการแก้ปัญหาอกหักของคุณทั้งหมด 100% นะครับรีวิวจากการเรียนคอร์สนี้นะครับนักเรียนส่วนใหญ่บอกว่า 80% หลังจากเรียนจบ รู้สึกโล่งนะครับรู้สึกระลึกนึกถึงอดีตรู้สึกไม่บังคับตัวเองให้ต้องลืมแฟนเก่า นะครับ โอเคไหมครับ